ห่างหายไปนานพอสมควรกับการรีวิวเคสนะครับ วันนี้เรามากับอีกหนึ่งตัวนะครับ ยังคงเน้นเรื่องราคาที่คุ้มค่า และก็ฟีเจอร์รองรับที่หลากหลายนะครับ ตัวนี้คือ Antec DF หกร้อย FLUX นะครับ อ่านว่า Flux นะครับ ไม่ใช่นะฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ไอ้คำว่า ดี เอฟ เนี่ยมันก็ย่อมาจาก Dark Fleet นะครับ ใครที่เคยดูรีวิวแบรนด์นี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าจริงๆมันก็มีอยู่หลากหลายรุ่นพอสมควรนะครับ ทุกรุ่นเน้นเรื่องความคุ้มค่าฟีเจอร์ที่เยอะนะครับ ตามสไตล์ของแบรนด์ Antec แบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ หลักๆเลยนะฮะโครงสร้างโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะเน้นความเป็นสีดำเยอะเลยนะครับ ฝาข้างเป็น Temper Glass ฝาหน้าตรงนี้ไม่ใช่ Temper Glass นะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกเป็นอะคริลิกใสที่มีการรมดำมาพอสมควร ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วความพรีเมียมของตัวเคสเนี่ยดูพรีเมียมไหมนะครับ แน่นอนว่ามันดูพรีเมียมกว่าเคสราคาแบบหลักพันเดียวทั่วๆไปนะครับ แต่ก็อาจจะสู้พวกเคสราคาแบบ สามพัน ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆ มาดูกันดีกว่าว่ารองรับพัดลมกี่ตัวแล้วก็ติดตั้งอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ด้านหน้าของตัวเคสเนี่ยดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ไม่มีสายไฟอะไรรั้งนะครับ แต่ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยไอ้ฝาอะคริลิกเนี่ยมันจะมีข้อเสียเล็กน้อยนะครับ โอเค มันอาจจะไม่แตกง่ายทำให้ตัวเคสน้ำหนักโดยรวมมันเบา แต่ว่ารอยขนแมวถ้าผ้าคุณมันไม่สะอาดนะครับ เอามาเช็ดก็จะเห็นว่าเป็นขนแมวได้ง่ายพอสมควร ซึ่งตัวนี้มันก็มีมาแล้วในระดับหนึ่งเลยนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรหรือว่า สิบสอง เซนให้มาแล้ว สาม ตัวนะครับ เป็นการควบคุม เอ อาร์ จี บี ใส่มาให้แล้วด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่เห็นตรงนี้ หรือถ้าคุณไม่ชอบไอ้พัดลม สาม ตัวนี้ผมแนะนำว่าย้ายมันไปด้านบนนะครับ เพราะด้านบนก็ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลได้ สาม ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้านหน้านี้มันใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลได้ สาม ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเอาไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม ตัวเนี่ยย้ายไปอยู่ข้างบน แล้วก็ไปหา หนึ่งร้อยสี่สิบ สาม ตัวมาไว้ด้านหน้านะครับ ทีนี้คุณก็ใช้งานได้เต็มรูปแบบเต็มสเปคของตัวเคส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณนะครับ ไม่มีใครบังคับว่าควรจะย้ายขึ้นไปนะแต่ก่อนจะไปดูส่วนอื่นนะครับ เข้าเรื่อง Dimension กันนิดนึงนะครับ เคสตัวนี้เป็นขนาด Mid Tower นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขนาดมันจะไม่ได้ใหญ่กว่าเคสทั่วๆไปเลยนะครับ โดยที่ Dimension จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร คูณ สองร้อยยี่สิบ คูณ สี่ ร้อยแปดสิบหกมิลลิเมตรครับ ส่วน ไอ โอ อะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นว่ามีปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มที่เขียนว่า แอล อี ดี อันนี้ไม่ใช่ปุ่ม reset นะ เพราะว่ามันจะมี อาร์ จี บี controller อยู่ภายในนะ คุณปรับตรงนี้จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟ อาร์ จี บี ด้านหน้าได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ ซึ่งเป็น ยู เอส บี อันนี้ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งช่องนะครับ ส่วนตรงนี้ช่องหูฟังไมโครโฟน สามจุดห้า ก็ให้มาเหมือนกันนะครับ ข้อดีเลยก็คือทั้งหมดของเขาเนี่ยมีจุกยางปิดมาให้แล้วในกรณีที่คุณไม่ใช้ ส่วนอื่นๆนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นโลหะทั้งบานนะครับ ตรงบริเวณด้านข้างมันจะเว้น ไอ โอ ไว้ที่ได้ว่าไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะติดตั้งพัดลมได้นะครับ มีฟิลเตอร์เป็นแม่เหล็กให้มานะครับ ภายในติดตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้ สาม ตัวนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้ สอง ตัวนะครับ แล้วแต่ความสะดวกและก็งบประมาณของคุณเลย แต่ผมว่ามันก็ลงตัวเนาะ เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรสาม ตัวมันอาจจะทำให้ตัวเคสเนี่ยมันมี dimension ที่ใหญ่กว่านี้ คนส่วนใหญ่ก็คงจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัวซะมากกว่า ฝาข้างนะครับเป็น Tempered Glass ทั้งบานนะครับ โดยที่จะเห็นว่าการยึดน็อตเนี่ยไม่ได้ยึดบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าจะยึดบริเวณฝาหลังเหมือนเคสปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีไอ้รูน็อตมาให้เกะกะสายตาตรงนี้นะครับ วิธีการถอดก็ไม่ยากนะครับ มันจะมีน็อต thumb screw ด้านหลังอยู่ สอง ตัวนะครับ ซึ่งเวลาคุณถอดเนี่ยน็อตมันจะคานะ ไม่หล่นนะครับ แต่ระวังนิดนึงเพราะว่าฝาเคสมันก็อาจจะหล่นลงมาได้ง่ายเหมือนกันอย่างที่เห็นตรงนี้เลย ความหนาของ Tempered Glass ตัวนี้อยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะแตกง่ายๆนะ เพราะว่าเขามีนี่เลยเห็นไหม มันจะมีโครงเหล็กเป็นการ เขาเรียกว่าไงดีอะเป็นทำให้มันเป็นฐานของตัวกระจกอะครับทำให้เวลาคุณจับอะไรเงี้ยมันจับง่ายขึ้น แล้วก็ต่อให้การตกอะไรเงี้ยมันจะไม่มีการบิดหรือว่าร้าวได้ง่ายเท่าพวก tempered glass แบบเพียวๆ ไม่มีเหล็กค้ำอะการรมดำเนี่ยตัวนี้มันรมมาน่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นว่ามันทำให้แสง อาร์ จี บี ภายในเนี่ย drop ลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นการป้องกันไม่ให้สว่างจนตาแตกอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป ส่วนภายในนะครับจะเห็นว่าพื้นที่มันก็ประมาณพวกเคส Mid Tower มาตรฐานทั่วไป การติดตั้งเมนบอร์ดก็ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็รูการจัดสายไฟก็ให้มาครบนะครับ แต่ว่าไม่มี rubber grommet อะไรต่างๆให้มานะ เรื่องการบาดมือไม่ต้องกลัว เพราะว่าเขาพับเหล็กมาให้แล้วเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเห็นว่ามันมี สำหรับการติดตั้ง เอส เอส ดี ได้ด้วยเนี่ยสองลูกตรงนี้นะครับ แล้วแต่อยากจะโชว์หรือเปล่าไม่ติดตั้งก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ แล้วก็ด้านหน้าไอ้ตรงที่พัดลม สาม ตัวเป่าเข้าเนี่ยมันจะมี dust filter ให้มาอยู่ ซึ่งเป็น dust filter แบบแม่เหล็ก เหมือนกับด้านบนเป๊ะๆเลยนะครับ และตรงนี้มี clearance ให้มาพอสมควร คุณสามารถติดตั้งหม้อน้ำหน้าเคสได้นะครับ แต่ขอให้เป็นหม้อน้ำขนาดมาตรฐานก็คือหม้อน้ำพวก ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าหนาเกินกว่านั้นก็อาจจะทำให้คุณไม่สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้ตรงบริเวณนี้ ด้านกว้างของตัวเคสเนี่ยมันสามารถใส่ heat sink ได้สูงสุดที่ประมาณ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ และก็การ์ดจอยาวได้ที่ สี่ร้อยห้า มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเลยการ์ดจอใส่ได้ทุกตัวแน่นอน และการวางด้านล่างเนี่ยมันเป็น Dual Chamber นะครับ ก็คือแบ่ง Power Supply กับส่วนของอุปกรณ์อื่นๆอยู่นะ โดยที่จะสามารถติดตั้งพัดลมได้นะครับ ตรงนี้เขามีพัดลมให้มาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ สิบสอง เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะ แต่มันไม่ได้มี อาร์ จี บี อะไรให้มานะครับ ตัวนี้การติดตั้งเขา config มาให้แบบเป่าลงไปด้านล่างนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้ามันมีพื้นที่ตรงนี้ เอาให้มันเป่าขึ้นมาให้ลมการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่การปรับตั้งของคุณนะครับ ว่าคุณชอบแบบไหนคุณสามารถย้ายมานี้ก็ได้ หรือว่าจะตีลังกาพลิกหรือว่าหาตัวมาใส่ก็ได้นะครับ ตามงบประมาณและความชอบเลย ส่วนด้านหลังนะครับจะเห็นว่าเป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นทั้งหมดนะครับ ความหนาตัวนี้ก็ดูดีกว่าเคสราคาแบบพันกว่าบาททั่วไปอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ยังสู้พวก สามพัน กว่าไม่ได้ตามที่ได้ว่าไปนะครับ ลองกดดูแล้วก็ไม่ได้ยวบเยอะอะไรนะ พัดลมตรงนี้เป็นพัดลมเหมือนกับที่อยู่ภายในเคสเมื่อกี้นะครับ ก็คือไม่มีไฟ อาร์ จี บี เป็นพัดลม สิบสอง เซนหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้โดยที่คุณจะเอาน็อตเนี่ยไขขึ้นไขลงปรับระดับให้มันตรงกับ Heat Sink แบบ Tower ของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าใส่ สิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลไม่ได้นะฮะ ไอ โอ ตรงนี้ เจ็ด ช่องปกตินะครับ การถอดเนี่ยสามารถถอดและใส่กลับเข้าไปได้ ไม่จำเป็นจะต้องหักทิ้งนะครับ นับว่าเป็นข้อดีและ power supply ด้านล่างคุณจะเห็นว่ามันสามารถใส่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าคุณจะต้องเปิดฝานี้แล้วก็สไลด์เข้าทางข้าง ฝาด้านหลังนะครับ การถอดเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวไอ้น็อตเนี่ยมันจะหล่นหายนะครับ คลายมาให้สุดแล้วก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวฝานี้ด้านล่างมันจะมี dust filter ให้มาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกมุมของเคสตัวนี้มันจะไม่ให้ฝุ่นผ่านได้โดยง่าย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพื้นที่สำหรับการติดตั้งพัดลมก็ตาม บริเวณด้านหลังนะครับ เปิดฝาออกมาแล้วจะเห็นว่ามีสายไฟยุบยับพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ใส่เมนบอร์ดใส่การ์ดจอใส่ เอส เอส ดี หรือว่าใส่ power supply เข้าไปก็ตามนะครับ เพราะว่าไอ้นี่เลยนะ controller ตรงกลางเนี่ยมันเป็น hub ใหญ่นะครับ คุณสามารถใส่พัดลมเพิ่มเติมได้อีก หนึ่ง ตัว แล้วก็ใส่ อาร์ จี บี strip หรืออะไรต่างๆ เข้าไปได้อีก สาม ตัวนะครับ โดยที่คุณก็ใช้ controller เดิมของบอร์ดเขานั่นแหละฮะ ต่อมานะครับจะเห็นว่ามันมีสายเนี่ยพลังงานมันจะเสียบเป็นหัว SATA แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เสียบเข้า power supply แล้วก็สามารถ power ควบคุมทุกอย่างผ่าน controller ตัวนี้ได้เลย แล้วถ้าอยากอ้างอิงเอฟเฟกจากเมนบอร์ดทำได้ไหมก็นี่เลยครับ เสียบหัวนี้เข้าที่เมนบอร์ดเลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมี Drive Bay สามจุดห้า มาตรฐาน หนึ่ง อันนะครับ เป็นแบบ Tool Free ถอดใส่ได้ง่ายๆ จะใส่ สองจุดห้า เอส เอส ดี ก็ได้ไม่มีใครว่า หรือว่าถ้าคุณอยากจะวางบนนี้มันก็มีรูน็อตให้มาสำหรับการวางเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวไว้เนี้ยพอแล้ว เอส เอส ดี อาจจะไปไว้ข้างหน้า หรือว่าไว้ตรงนี้ก็ได้ สอง ลูกนะครับ เพราะว่าเนี้ยเป็น Tool Free สองจุดห้า อย่างที่เห็นนี่เลยสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้ การจัดสายไฟตัวนี้ถือว่าทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเว้นมาให้พอสมควรเลย รวมไปถึง Velcro Strap หรือว่าไอตีนตุ๊กแกเนี่ยเขาก็มีให้มาแล้ว สอง จุดตรงนี้ด้วย ส่องดูด้านล่างกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าไอ้ขาตรงนี้คือมันจะมีที่รองยางมาแต่เป็น texture เล็กๆ เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากให้มันยึดแน่นกว่านี้ก็อาจจะไปหากาวสองหน้าที่มันเป็นแบบอะไรยึดกับโต๊ะอะมาแปะเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่รวมๆถ้าคุณไม่ขยับอะไรมันมาก เท่านี้มันก็อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้คุณจะเห็นว่าไอ้ drive bay ด้านล่างที่มันเป็นของ hard disk เนี่ยคุณสามารถถอดออกไปก็ได้ ถ้าคุณไม่ใช้นะครับขันน็อตแล้วก็สไลด์ได้เลยนะครับ และก็ตรงบริเวณนี้นะครับ power supply เองก็มี dust filter ให้มา อย่างที่บอกไปนะครับว่าเคสตัวนี้ไม่มีจุดไหนให้ลมผ่านโดยที่ไม่กรองฝุ่นเลย ราคาบอกไปในตอนต้นแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า ออปชันที่เขาให้มาเนี่ยมันพอสำหรับการต้องการของคุณหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมที่รีวิวเคสมานะ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลย เพราะว่าเขาให้อะไรมาแบบ คือมันตามยุคสมัยครับ มีพื้นที่การติดตั้งด้านบนพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัว หรือว่าด้านหน้าเนี่ยจะเอา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตัวมาใส่ก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ การติดตั้งหม้อน้ำการรองรับหม้อน้ำมันก็รองรับเพราะว่ามี clearance ที่ดีนะครับ กว้างพอสมควรเลย Controller อาร์ จี บี ทำให้คุณสามารถซื้อ อาร์ จี บี strip มาต่อเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าเอาพัดลม เอ อาร์ จี บี ตัวอื่นๆมาเสียบเพื่อผ่าน hub และก็ control ผ่านตัว controller ของเขาก็ได้ แค่นั้นไม่พอนะครับ อยากอ้างอิงเอฟเฟกกับเมนบอร์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้ตินะครับกับราคาแค่นี้นะครับ อาจจะแค่เรื่องงานประกอบที่มันไม่ได้พรีเมียมเท่าพวกเคสราคา สามพัน กว่าบาท แต่ก็เป็นอะไรที่ปกตินะครับ ยกไปไหนถามว่าวางในบ้านแล้วเพื่อนมาดูเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นเคสราคาถูกไหม ก็บอกให้เลยว่าไม่นะครับ เพราะว่างานประกอบต่างๆเนี่ยมันแน่นกว่าเคสสมัยก่อนอยู่แบบมากเลย